คุณผู้ชมครับ วงการความเร็วสองล้อต้องสั่นสะเทือนอีกครั้ง เมื่อ Ducati Corse ออกมาประกาศยืนยันข่าวใหญ่ส่งท้ายฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการ นี่คือการเปลี่ยนแปลงนักแข่งที่ไม่มีใครคาดคิดในทีมแชมป์โลก นิโคโล บูเลกา ดาวรุ่งฟอร์มร้อนแรงจากเวที World Superbike จะได้รับโอกาสทองครั้งสำคัญในชีวิต ก้าวขึ้นมาควบรถแข่ง Desmosedici จี พี ของแชมป์โลกคนปัจจุบันอย่างมาร์ค มาร์เกซ ในสองสนามสุดท้ายของฤดูกาล สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเปรียบเสมือนบทละครที่เขียนบทมาอย่างเร่งด่วน แชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ต้องพักการแข่งขันจากอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ เปิดทางให้ดาวรุ่งที่กำลังพิสูจน์ตัวเองในอีกเวทีหนึ่ง ได้ก้าวเข้ามาสู่แสงสปอตไลท์ที่สว่างที่สุดในโลกมอเตอร์สปอร์ต อะไรคือเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งสำคัญของ Ducati และนี่คือโอกาสแจ้งเกิดของดาวดวงใหม่ หรือเป็นเพียงการเดิมพันที่เสี่ยงเกินไป คำถามเหล่านี้กำลังดังก้องอยู่ในใจแฟนๆทั่วโลก แต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ถึงอนาคต เราต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด นั่นคืออุบัติเหตุที่ทำให้บัลลังก์แชมป์โลกต้องว่างลงชั่วคราว เป็นเรื่องน่าเสียดายอย่างยิ่งสำหรับมาร์ค มาร์เกซแชมป์โลก สิบสาม สมัยที่เพิ่งจะฉลองความสำเร็จในการคว้าแชมป์โลกประจำปี สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศญี่ปุ่นมาหมาดๆ แต่การเฉลิมฉลองของเขาก็ต้องจบลงอย่างรวดเร็วในสนามถัดมาที่ประเทศอินโดนีเซีย ในรอบแรกของการแข่งขันที่สนามมันดาลิกา มาเกสได้เข้าไปพัวพันกับอุบัติเหตุชนกับมาโกบิเซคี ผลจากการปะทะครั้งนั้นทำให้เขาได้รับการวินิจฉัยว่ามีอาการบาดเจ็บรุนแรงบริเวณหัวไหล่ขวา โดยมีกระดูกชิ้นเล็กที่เรียกว่า coracoid process หัก และเส้นเอ็นได้รับการความเสียหาย ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจสำคัญในการเข้ารับการผ่าตัด และต้องยุติฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ของเขาลงก่อนกำหนด ไม่เพียงเท่านั้น เขายังจะพลาดการทดสอบสำคัญที่วาเลนเซียเทสช่วงสิ้นปีอีกด้วย การพักฟื้นที่ยาวนานนี้ไม่เพียงแต่ปิดฉากฤดูกาลของเขา แต่ยังส่งผลกระทบต่อการเตรียมรถสำหรับปี สองพันยี่สิบหก อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มาร์เกซได้ออกแถลงการแสดงความผิดหวัง แต่ก็ยอมรับการตัดสินใจของทีมและแพทย์ เพื่อมุ่งเน้นไปที่การฟื้นตัวอย่างเต็มที่สำหรับฤดูกาลหน้า พร้อมทั้งย้ำเตือนถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่ทีมทำได้ในปีนี้ อาการบาดเจ็บครั้งนี้ไม่ควรมาบดบังปีที่แสนวิเศษที่เรามีร่วมกัน เรากลับมาเป็นแชมป์โลกได้อีกครั้ง และเราจะฉลองความสำเร็จนี้ด้วยกันในเร็วๆนี้ มัมมาเกสได้กล่าวไว้ และในขณะที่ประตูฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ของแชมป์โลกได้ปิดฉากลง มันก็ได้เปิดประตูบานใหญ่ที่สุดในชีวิตของนักบิดดาวรุ่งอย่างนิโคโล บูเลกา ต้องบอกว่านิโคโล บูเลกาไม่ใช่นักบิด no name ที่จะพลัดพลัดผลูได้รับโอกาสนี้ แต่เขาคือดาวรุ่งชาวอิตาลีที่ผ่านการพิสูจน์ตัวเองมาแล้วในหลายเวที ในรุ่น โมโต ทรี เขาเคยคว้ามาแล้ว สอง โพเดียม สอง pole position และ สอง Fastest Laps ซึ่งแสดงถึงพรสวรรค์ดิบตั้งแต่นั่นเนิ่นแล้ว และการถูกเลือกให้มาขี่รถแชมป์โลก MotoGP ในครั้งนี้ ถือเป็นหมุดหมายที่สำคัญที่สุดในเส้นทางอาชีพของเขาอย่างไม่ต้องสงสัย เส้นทางอาชีพของบูเลกานั้นเต็มไปด้วยความสำเร็จที่น่าจับตา โมโต ทรี ช่วงปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด คว้า สอง โพเดียม พิสูจน์พรสวรรค์ตั้งแต่รุ่นเล็ก โมโต ทู ช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด สั่งสมประสบการณ์ในรุ่นกลาง Super Sport World ช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ระเบิดฟอร์มสุดยอดคว้าแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสาม อย่างยิ่งใหญ่ด้วยชัยชนะ สิบหก ครั้ง Superbike World ช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ก้าวขึ้นสู่รุ่นใหญ่ และจบอันดับรองแชมป์โลกได้ถึง สอง ปีซ้อน ศักยภาพความเร็วของบูเลกานั้นเป็นที่ประจักษ์ จนกระทั่งคู่แข่งระดับพระกาฬอย่างตบปรากรักสกัดครีโอ ยังต้องออกปากยกย่องรอบ pole position ของเขาที่สนามเคเรส ว่ามันเร็วเหมือนกับเวลาต่อรอบของ MotoGP คำชมนี้ไม่ได้มาลอยๆ เพราะในวันนั้นบูเลกาสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักบิดคนแรกใน World Superbike ที่กดเวลาต่ำกว่า หนึ่ง นาที สามสิบเจ็ด วินาทีได้สำเร็จ เร็วกว่าถึงครึ่งวินาที และช้ากว่าเวลา pole ของฟาบิโอ กวาตาราโรในศึก MotoGP ที่สนามเดียวกัน เพียงแค่ หนึ่ง วินาทีเท่านั้นเอง ตัวเลขเหล่านี้คือเครื่องยืนยันว่า เพดานความเร็วของเขาสูงพอที่จะต่อกรกับรุ่นใหญ่ได้อีก ดังนั้นการเลือกบูเลกาในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่เป็นส่วนหนึ่งของแผนที่ใหญ่กว่าและมองไปถึงอนาคตของดูคาติ การตัดสินใจของดูคาติครั้งนี้มีความหมายมากกว่าแค่การหานักบิดมาแทนที่ แต่นี่คือก้าวย่างเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญและเฉียบคมสำหรับอนาคตของทีม ตัดสินใจครั้งนี้ชี้ชัดว่าดูคาติไม่ได้มองแค่การจบฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า แต่มองข้ามไปถึงการครองความยิ่งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด หัวใจสำคัญของแผนนี้คือบทบาทในอนาคตของบูเลกา นั่นคือเป็นนักบิดทดสอบอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบหก โดยมีภารกิจหลักคือการพัฒนารถแข่ง Desmosedici จี พี สำหรับยุคใหม่ที่จะเปลี่ยนไปใช้ยางพิเรลี่ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ประสบการณ์ที่โชกโชนและสดใหม่ของบูเลกากับยางพิเรลี่ในเวที World Superbike นั้นทำให้เขามีคุณค่าอย่างมหาศาลต่อโปรเจกต์นี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักบิดคนอื่นใน paddock ขาดไป
จีจี้ดาลินยาผู้จัดการทั่วไปของดูคาติคอเซ่ได้อธิบายถึงการตัดสินใจครั้งนี้ว่า โอกาสในการลงแข่งขันในสองสนามสุดท้าย คือหนทางที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นทำงานในบทบาทใหม่ของเขาในฐานะนักบิดทดสอบ เมื่อเทียบกับตัวเลือกอื่นอย่างมิเคเล่ ปิโร นักบิดทดสอบหลักของทีม แม้ปิโรจะมีประสบการณ์กับรถเดสโมเซดิชิอย่างโชกโชน แต่ผลงานในช่วงที่มาทำหน้าที่แทนมาเกสก่อนหน้านี้ไม่น่าประทับใจนัก ด้วยการจบอันดับที่ สิบแปด และ สิบเจ็ด ตามลำดับ อีกทั้งประสบการณ์ของเขาก็อยู่กับยางมิชลินเป็นหลัก สำหรับดูคาติ นี่คือการตัดสินใจที่คุ้มค่ากับความเสี่ยง คือผลงานของปิโรนั้นคือสิ่งที่รู้กันอยู่แล้ว แต่ศักยภาพของบูเลกาคือขุมทรัพย์ที่รอการค้นพบ สำหรับนักแข่งรถทุกคน การได้เดบิวต์ในคลาสที่สูงที่สุดอย่าง MotoGP คือความฝันอันสูงสุด และสำหรับนิโคโล บูเลกาความฝันนั้นกำลังจะกลายเป็นจริงบนรถแข่งที่ดีที่สุดในตารางอย่าง Desmosedici จี พี ของทีมแชมป์โลก เขาได้กล่าวถึงความรู้สึกนี้อย่างเปิดอกว่า ผมมีความสุขมากที่ได้ปิดท้ายฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ด้วยเรื่องเซอร์ไพรส์ในนาทีสุดท้าย การได้เดบิวต์ใน MotoGP เป็นความฝันของเด็กทุกคนที่อยากจะเป็นนักแข่ง ยิ่งไปกว่านั้น การได้ขี่รถแชมป์โลกใน สอง สนามสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้ทุกอย่างน่าตื่นเต้นมากขึ้นไปอีก มันจะเป็นการเดิมพันที่ใหญ่มาก ผมไม่มีความคาดหวังใดๆ ผมจะรับประสบการณ์นี้อย่างใจเย็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จนถึงตอนนี้ ผมเพิ่งจะได้ทดสอบ Desmosedici จี พี ที่เคเรสเท่านั้น ถึงอย่างนั้นผมก็มีแรงจูงใจที่จะทำผลงานให้ดีและทุ่มเทอย่างเต็มที่แน่นอน ขอบคุณดูคาติและดูคาติคอเซ่สำหรับความไว้วางใจ ขอบคุณคลอดิโอ จีจี้ เมาโร ดาวิด สเตฟานโน และเซราฟิโน ที่ทำให้ผมรู้สึกถึงการสนับสนุนอย่างเต็มที่ และขอบคุณทีม Aruba dot it Racing ที่เราได้ร่วมกันสร้างผลงานจนจบฤดูกาลในฐานะพระเอก การลงแข่งโดยไม่มีความคาดหวังจะช่วยลดความกดดันและทำให้เขาโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดหรือไม่ หรือนี่คือการเดิมพันครั้งที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่เขาต้องแบกรับไว้บนบ่า คำตอบทั้งหมดกำลังรออยู่บนสนามแข่ง ไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร สองสนามสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นี้ คือบทพิสูจน์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของนิโคโล บูเลกา นี่ไม่ใช่แค่การออดิชั่น เพื่อโอกาสในการเลื่อนชั้น ไปสู่การเป็นนักบิด MotoGP แบบเต็มตัวในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เท่านั้น แต่ยังเป็นภารกิจรวบรวมข้อมูล ภายใต้ความกดดันสูงสำหรับโปรแกรมการทดสอบในปี สองพันยี่สิบหก ของดูคาติ ผลงานของเขาจะส่งผลโดยตรงต่อทิศทางการพัฒนารถแข่ง Desmosedici จี พี สำหรับยุคพีเรลี่ ทุกสายตาจะจับจ้องไปที่นักบิดหมายเลข สิบเอ็ด ผู้นี้ใน สอง สนามสุดท้ายของฤดูกาล พอดิคิสกรองปรี ที่สนามพอร์ติเมาและวาเลนเซียกรองปรีที่สนามวาเลนเซีย มารวมลุ้นกันว่าดาวรุ่งจากเวทีซูเปอร์ไบค์ผู้นี้จะสามารถคว้าโอกาสทองครั้งนี้ไว้ได้หรือไม่ เขาจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้โลกตะลึง หรือความจริงของรุ่นใหญ่จะโหดร้ายเกินไป ทุกคำตอบรออยู่ในสองสนามสุดท้ายของฤดูกาล